สำหรับ EP นี้นะครับ เลขธูปรกแมวที่จุดในช่วงไลฟ์สดเมื่อเช้านะครับ พอดี มันมีเหตุขัดข้องนิดนึงนะครับ ไม่ได้กลับไปถ่ายเลขธูปนะครับเอาเดี๋ยวย้อนกลับมาให้ดูนิดนึง เมื่อเช้าตอนไลฟ์สดนะครับ เลขใบเขียว เลขธูปนะครับ เลขธูปในพิธี ที่จุดนะครับ เป็น 650 นะครับ เป็น 650 นะครับ เลขธูปในพิธี นะครับ พิธีบูชารกแมวเมื่อเช้านะครับ ที่จุดในไลฟ์สด แล้วพอดีตอนจบไลฟ์เนี่ย ไม่ได้กลับไปดูเลขธูปนะครับอ่ะกลับมาดูเลขธูปนะครับ 650 ระวัง 950 นะครับ ส่วนใบเขียวรับวงในใบเขียวนะครับ ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะได้ดูไปแล้วในไลฟ์สดนะครับ ก็เก็บตกให้นิดนึงนะครับ ก็เป็น 893670 นะครับ แล้วก็ 2 ตัวล่างก็จะเป็น 27 กับ 75 นะครับ ฝากเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจนะครับ สุดท้ายนี้ก็เน้นย้ำนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ